หนูอยากที่จะเข้าคณะนี้ค่ะ แต่ว่าหนูเป็นกระเทย หนูแต่งหญิงนะคะ ทางคณะจะมีอะไรหรือเปล่า จะมีปัญหาตามมาหรือเปล่า
อาจารย์จะต้องแต่งตัวเป็นแบบนี้แล้วก็แบบตอนมาแรกๆเราก็ต้องมาดูก่อนว่า <laughs> เขาแต่งตัวยังไงกันอะไรอย่างเงี้ย
ในในเรื่องของโควิดที่เข้ามามีผลกระทบ แล้วก็มีการออนไลน์มากขึ้น ตรงนี้เป็นข้อพิสูจน์แล้วค่ะว่า ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายแบบไหน มันไม่ได้มีผลต่อการเรียนเท่าสิ่งอื่นๆ หรือว่าปัจจัยอื่นที่สังคมควรตระหนักให้ให้เห็นว่ามันสำคัญได้เลยแบบนี้
ผมว่ามัน พวกเครื่องแบบนักเรียนเครื่องชุดนักศึกษา Uniform ตำรวจทหาร Uniform ข้าราชการอะไรเงี้ยทุกอย่างผมคิดว่ามันเหมือนเป็นการ ควบคุมอย่างหนึ่งเนอะของทั้งสถาบันทั้งองค์กรแล้วก็ของ อำนาจของรัฐโดยรวมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆเนี่ยในส่วนการแต่งกายถามว่าทำให้คนนับถือเราน้อยลงไหม ตรงนี้เรา มองมุมกลับสิคะ เราสามารถสอนเขาได้ว่าการแต่งกายประมาณนี้เป็นกาลเทศะที่สมควรต่อ สิ่งไหนสถานที่ใดอย่างเงี้ยค่ะ
คือผมคิดว่าคนเรามันควรมีเสรีภาพมี option ว่าบางทีเราถ้าเราอยากจะใส่เราก็ใส่ได้ถ้าเราไม่อยากใส่เราก็ควรจะมีสิทธิ์ในการที่จะไม่ใส่แล้วก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนอื่นเวลาเราไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาอะไรเงี้ยหรือชุด Uniform ของอาจารย์อะไรเงี้ยครับ
ในส่วนของการสอนที่เราสามารถแต่งตัวแต่งกายตาม รสนิยมการด้านแต่งกายหรือว่าเพศวิถีได้เนี่ย ตรงนี้มันทำให้เราได้สอนนักเรียนไปในตัวในเรื่องของการเคารพสิทธิและเสรีภาพของความเป็นคนค่ะ ส่วนเนื้อหาเนี่ยเราก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าสิ่งอื่นที่นอกเหนือจาก ในเรื่องของ academic ที่เราให้ไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตรงนั้นก็คือเด็กได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้มันเป็นแค่องค์ประกอบภายนอก
ก็เป็นตัวของตัวเองเนาะมันก็มีความเป็นตัวของตัวเองมันก็มีความ happy แบบว่าฉันตื่นมาฉันก็ มีอารมณ์ร่วมกับการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราได้เป็นตัวของตัวเองเราได้ project มันออกมาได้ express มันออกมาผมว่ามันก็ น่าจะทำให้ environment หรือว่าทำให้ แบบสิ่งแวดล้อมรอบกายเราเวลาทำงานมันก็น่าจะดีขึ้นเนาะแบบ work environment อะไรอย่างเงี้ยครับ
การแต่งกายเนี่ยเป็นเพียงแค่อย่างหนึ่งที่ เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์เท่านั้น มันไม่ได้มาลดคุณค่าหรือเพิ่มคุณค่าความเป็นครูให้กับเราได้เลย สิ่งที่มันจะประจักษ์ออกไปสู่สายตาทุกๆคนได้คือความสามารถและแรงศรัทธา มันอยู่ในใจค่ะไม่ใช่เสื้อผ้าเนาะ ไม่ต้องเคารพเราเพราะว่าเป็นบทบาทครูค่ะ ขอให้เคารพ เพราะเราเป็นคนเหมือนกัน